สวัสดี เอฟ ซี แล้วก็สวัสดีท่านผู้ชมนะครับทั้งเก่าและใหม่เลยนะครับผมนะครับสำหรับคลิปวิดีโอในวันนี้นะครับผมจะนะครับ มาประกาศรับซื้อนะครับเหรียญนะครับหนึ่งบาทหลังวัดพระแก้วนะครับปี สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า นะครับที่เห็นอยู่ในคลิปนี้เลยครับผมนะครับก่อนเข้าไปรับชมเนื้อหาในคลิปนะครับขอให้ท่านกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับให้กับผมด้วยนะครับ สำหรับเหรียญนะครับอ่าหนึ่งบาทนะครับหนึ่งบาทไอ หนึ่งบาทใหญ่นะครับหนึ่งบาทใหญ่หลังวัดพระแก้วนะครับอ่าเป็นเหรียญหนึ่งบาทนะครับผมที่มีการผลิตนะครับอ่า ออกใช้นะครับเป็น เป็นเหรียญที่มีการผลิตออกใช้จำนวนมากนะครับผมอ่า จำนวนการผลิตนะครับจะผลิตอ่าด้วยกันอยู่ทั้งหมดสี่ปีพศด้วยกันนะครับผมก็เป็นปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบห้านะครับผมสองพันห้าร้อยยี่สิบห้า สองพันห้าร้อยยี่สิบหกแล้วก็สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ดนะครับอ่าแต่นะครับแต่จะมีการผลิตนะครับไอแต่จะมีการผลิตไอที่เป็นที่เป็นพศนะครับพศคือพศเดียวคือพศสองพันห้าร้อยยี่สิบห้า พูดง่ายๆคือนะครับ อ่าแม้เป็นปีพศสองหก สองเจ็ดหรือสองแปดนะครับก็ยังเห็นอ่าคำว่าพศสองห้าสองห้านะครับอยู่บนเหรียญอยู่ครับ เอฟ ซี ครับ คือใช้บล็อกเดียวแต่จะแตกแตกต่างกันที่แต่จะแตกต่างกันที่โค้ดนะครับโค้ดก็คือเนี่ยครับอยู่ที่นกวายุพักเนี่ยครับโค้ดนะครับ โค้ดด้านล่างเนี่ยครับเนี่ย เนี่ยครับเนี่ยโค้ดเนี่ยครับดีโค้ดคือโค้ดที่อยู่ด้านล่างก็คือ จะเป็นโค้ดที่บอกเราว่านะครับไอเหรียญเนี้ยนะครับได้ผลิตในปีพศไหนนะครับผม มันเล็กมากครับต้องใช้แว่นขยายในการส่องนะครับผมถ้าเป็นมือถือก็ต้อง ซูมแล้วก็ขยายภาพออกนะครับเพื่อให้ได้เห็นภาพที่ชัดเจนขึ้นนะครับผม นี่ครับ โค้ดก็อยู่ตรงล่างนี้เองครับผม ก็ จำนวนการผลิตก็ผลิตหลายร้อยล้านเหรียญครับแต่แบบที่นักสะสมต้องการก็คือแบบที่อยู่ในมือผมนะครับเนี่ยเป็นแบบบล็อกนะครับชนิดแบบพระเศียรเล็กครับผม พระเศียรเล็กก็คือ เมื่อเรานะครับอ่าหันด้านหน้ามานะครับ นี่เรียกด้านหน้านะครับนักสะสมวงการสะสมเรียกด้านหัวเนี่ยว่าด้านหน้านะครับผมด้านหน้าครับ ก็จะมีนะครับคำว่าตัวอักษรนะครับผมภูมิพลอดุลยเดชนะครับผม ซึ่งถ้าสังเกตกับเหรียญปกตินะครับผมซึ่งถ้าสังเกตกับเหรียญปกติเนี่ย ตัวอักษรคำว่าภูมิพลอดุลยเดชเนี่ยจะตัวเรียวเล็กกว่านะครับ และก็ตัวดอเด็กครับตัวดอเด็กทั้งสองตัวเนี่ย นะครับ หัวจะสั้นนะครับหัวจะหัวจะไม่ขึ้นสูงนะครับ หัวจะไม่ขึ้นสูงแล้วก็ความหนาของตัวอักษรนะครับจะไม่อวบอ้วนนะครับแต่จะเรียวบางนะครับแต่จะเรียวบางกว่านะครับเหรียญปกตินะครับและก็วิธีสังเกตอีกวิธีหนึ่งก็คือว่าเนี่ยครับตรงไอ้ ตรงเนี่ยครับตรงไอ้ ตรงคอนะครับพระสอเนี่ย พระสอนี่ครับ จากไอเนี่ยเนี่ยจากข้างล่างเนี่ยจะห่างนะครับ จะห่างจากไอ จะห่างจากไอ หูนะครับหูขออภัยด้วยครับราชาศัพท์ผมไม่แม่นพอครับ ก็นะครับเอาภาษาบ้านๆนี่นะครับเนาะก็ เอฟ ซี ก็อาจจะฟัง ขัดหูหน่อยนะครับ แต่ก็นะครับ สื่อกันได้เข้าใจนะครับ ว่าแบบไหนนะครับที่ผมรับซื้อแล้วก็ตามหานะครับ เป็นแบบพระเศียรเล็กนะครับ ถ้า เอฟ ซี มีนะครับ ไม่ต้องมีสภาพสวยแบบนี้ก็ได้นะครับ อ่าเป็นผมต้องการเหรียญที่เหรียญที่ที่มีจาก เอฟ ซี นะครับ ไม่ต้องไม่ไม่ไม่จำเป็นต้องเป็นเหรียญที่ไอเป็นเหรียญสวยนะครับ เหรียญไม่สวยก็ส่งมาได้ครับ ขายได้ครับ ผมส่งรูปมาประเมินราคา ขอให้มีตรงตามแบบที่ผมประกาศนี้นะครับ ก็พอนะครับ นะครับ แล้วก็ช่องไฟนะครับ ผมเนี่ยช่องไฟนะครับ เส้นพระเกศากับรอเรือเนี่ยจะห่างกันนะครับ ซึ่งแตกต่างจากเนี่ยพระเศียรเล็กนะครับ ขอไปครับ ซึ่งแตกต่างจากพระเศียรนะครับ ปกตินะครับ ทั่วไปนะครับผม ส่วนด้านนี้ครับ ส่วนด้านหลังเนี่ย ส่วนด้านหลังด้านนี้เนี่ย เหมือนกันครับ แทบไม่มีจุดอ่าที่เป็นจุดสังเกตความต่างเลยครับ จะเหมือนกัน คือพูดง่ายๆคือ ด้านหลังเนี่ยเราไม่ต้องดูนะครับ ด้านหลังคือด้านนี้ครับ ด้านก้อยเนี่ยเราไม่ต้องไปดู ด้านวัดเนี่ยเราไม่ต้องไปดู เราดูแค่ด้านนี้พอ ด้านเดียวนะครับ วิธีสังเกตวิธีการดูครับ นี่คือวิธีสังเกตนะครับ ความแพงของเหรียญนะครับ นี่เป็นเคล็ดลับนะครับ เคล็ดลับที่ เอฟ ซี จะได้จากผมไปนะครับ แล้วก็ไปทำการนะครับ ให้ญาติพี่น้องนะครับ ตามหา แล้วก็นำมาส่งขายให้ผมนะครับ เบื้องต้นนะครับ ผลประกันราคาขั้นต่ำที่ หนึ่งพัน บาทนะครับ ถ้า เอฟ ซี มีส่งรูปมาด่วนเลยครับ แอดไลน์มาที่ ศูนย์ หก สี่ สอง สอง ห้า นะครับ หนึ่ง สี่ เก้า เก้า ครับผม หรือโทรมาก็ได้ครับ อ่า ศูนย์ หก สี่ สอง สอง ห้า หนึ่ง สี่ เก้า เก้า ครับ และถ้ามีเหรียญนี้อยู่ในมือนะครับ ถ้ายังไม่มั่นใจนะครับ ว่าที่ตัวเองมีนะครับ จะกี่เหรียญก็ช่าง จะเหรียญหนึ่ง สองเหรียญ สามเหรียญนะครับ ก็สามารถส่งรูปมาเพื่อให้ผมดูให้ก็ได้ว่าที่ท่านมีอยู่ในครอบครองเนี่ย เก็บไว้เนี่ย เป็นแบบพระเศียรเล็กที่ผมตามหาหรือเปล่านะครับผม จะได้ ดูช่วยกันนะครับ ถ้าเป็นแล้วก็ ส่งมาขายเลยครับ จากหน้าเหรียญหนึ่งบาทนะครับ จะกลายเป็น หนึ่งพัน บาททันทีนะครับ ก็คือ หนึ่งพัน เท่านั่นเองครับ ถ้าสภาพที่สวยครับ ก็ปรับขึ้นอีกครับผม หนึ่งพัน บวกครับผม หนึ่งพัน บวกนะครับ ไปจนถึง หนึ่งพันห้าร้อย บาทเลยครับ ผมซื้อจริงนะครับ ประกาศจริงก็ซื้อจริงครับ เพราะว่าเหรียญพวกนี้นะครับ นักสะสมต้องการ ผมก็มีตลาดรองรับอยู่แล้วครับ ถ้ามีห้าเหรียญผมก็ซื้อทั้งหมดห้าเหรียญครับ โอนเงินสดจ่ายสดวันนี้เลยก็ได้ครับ นี่คือเหรียญนะครับ หนึ่งบาทหลังวัดพระแก้วครับ สภาพสวยครับเนี่ย สภาพสวย อันนี้ผมก็ซื้อมาใน กลุ่มนะครับ จากนักสะสมนะครับ คือซื้อมาเพื่อทำคลิปเป็นตัวอย่างนะครับผม ผมไม่มีครับ คือเพื่อที่จะมาตามหาเนี่ยครับ ประกาศรับซื้อนะครับ จาก เอฟ ซี นั่นแหละครับ คือเหรียญพวกนี้นะครับ มันเป็นเหรียญที่นักสะสมนะครับ เขาอยากได้นะครับ เขาต้องการที่จะสะสมนะครับผม เหรียญไหนที่ผมต้องการนะครับ ผมจะประกาศรับซื้อนะครับ แล้วก็ประกาศตั้งราคานะครับผม อันนี้เป็นเหรียญที่ไม่ผ่านใช้นะครับ ยู เอ็น ซี ครับ ผมซื้อมาเหรียญนี้นะครับ เจ็ดพันห้าร้อย บาทครับ เพื่อมาทำคลิปนะครับในการประกาศรับซื้อนะครับผมก็ ผมเคยทำคลิปเกี่ยวกับเหรียญเหรียญนี้อยู่ครับ เอฟ ซี ก็นะครับ เอฟ ซี ก็ไปไปย้อนดูก็ได้ครับแต่อาจจะ ใช้เวลานะครับในการย้อนดูหน่อยเนื่องจากว่านะครับผมลงคลิปทุกวันนะครับคลิปมันอาจจะนะครับทับกันมานะครับผมอาจจะไม่ อาจจะไม่ไอ อยู่กับที่นะครับผมเช่นวันนี้ไอลงลงคลิปนี้อย่างเงี้ย ต่อมาผมลงอีกคลิปหนึ่งนะครับคลิป ที่ผมว่าเนี่ยหมายถึงเนี่ยมันก็จะเลื่อนไปเรื่อยๆนะครับผม เอฟ ซี ครับก็ เดี๋ยวเรามาดูจำนวนการผลิตกันครับว่าไอ้ที่ว่าผลิตผลิตเยอะเนี่ยมัน มันผลิตเยอะขนาดไหนนะครับผมมันผลิตเยอะขนาดไหนและประกาศใช้วันไหนนะครับผม ก็ วันที่ประกาศใช้ก็วันที่เก้านะครับธันวาคมสองพันห้าร้อยยี่สิบห้านั่นเองนะครับชนิดเหรียญก็หนึ่งบาทนะครับผม อ่าปีสองห้านะครับผลิต ปีสองห้านี่ผลิตสี่ล้านหนึ่งแสนห้าหมื่นเหรียญครับ เยอะนะครับสี่ล้านกว่านะครับปีสองหกผลิตสามสิบแปดล้านเจ็ดแสนสามหมื่นห้าพันเหรียญปีสองเจ็ดนะครับสองห้าสองเจ็ดเนี่ยผลิตหนึ่งร้อยแปดล้านเก้าแสนเก้าหมื่นห้าพันเหรียญนะครับและก็ปีนะครับสองพันห้าร้อยยี่สิบแปดนะครับสิ้นสุดปีสุดท้ายครับหนึ่งร้อยห้าล้านสี่แสนหกหมื่นห้าพันเหรียญนั่นเองครับ เอฟ ซี ครับก็นะครับถือว่าเป็นเหรียญที่ผลิตนะครับ อ่า เกือบเกือบสามร้อยล้านเหรียญนะครับไม่ใช่น้อยเลยนะครับโอกาสที่จะหาเจอแบบพระเศียรเล็กนี่ก็มีสูงครับ ผมเห็นร้านใหญ่ๆนะครับมี เอฟ ซี เขาส่งไปขายเยอะนะครับหลายเหรียญแล้วผมอยากได้ครับเลย ประกาศตามหานี่แหละครับท่านไหนมีก็ส่งมาครับส่งรูปมา มาคุยกันได้ครับไม่ไม่ต้องกลัวนะครับมาคุยกันได้ครับผมคือ เอฟ ซี นะครับทุกคนนะครับยินดี ยินดีนะครับยินดีที่ถ่ายทอดความรู้แล้วก็วิชาให้นะครับไม่หวงวิชานะครับ ท่านได้ ความรู้จากผมนะครับท่านไปเปิดร้านรับซื้อก็ได้หรือไป หรือไปประกาศตามหาก็ได้ครับจะสะสมเองหรือว่าจะไปขายต่อในกลุ่มก็ได้ครับยินดีครับผมยินดีคือวงการนี้ครับเขามีการแลกเปลี่ยนข้อมูลข่าวสารกันอยู่แล้วครับไม่ต้องห่วงครับวงการนี้ ผมเข้ามานี่เจอ มิตรสหายเจอเพื่อนๆนะครับเจออาจารย์หลายท่านนะครับน่ารักมากไม่หวงความรู้ไม่หวงวิชานะครับผมแต่มีส่วนน้อยครับส่วนน้อยจริงๆครับไม่กี่คน ที่หวงวิชาความรู้ที่ไม่อยากบอกเราถามไปก็เงียบครับก็มีครับก็มีเหมือนกันแต่เป็นส่วนน้อยครับร้อยคนจะเจอคนหนึ่งครับ แต่ส่วนมากจะไม่เป็นแบบนั้นนะครับ เอฟ ซี ครับก็ ฝากนะครับคลิปนะครับคลิปคลิปรับซื้อนะครับเหรียญนี้นะครับเหรียญหนึ่งบาทนะครับเหรียญหนึ่งบาทหลังวัดพระแก้วแบบพระเศียรเล็กนะครับด้วยนะครับผมก็ เอฟ ซี ที่เข้ามาใหม่นะครับก็ฟังคลิปนะครับให้จบก่อนนะครับอ่าฟังคลิปให้จบก่อนนะครับผมก็ จะได้นะครับหาเหรียญนะครับให้ผมได้ถูกนะครับผมแล้วก็จะส่งเหรียญให้ผม นะครับมาขายมาประเมินราคาหรือมาสอบถามกันดูนะครับผมก็สำหรับเช้านี้ครับฝนตกลินๆครับปล่อยๆครับเมื่อคืนก็ไลฟ์สดก็มี เอฟ ซี เข้ามาทักทายครับ จะน้อยคนจะคนสองคนครับผมก็ดีใจครับขอแค่ได้เข้ามาครับผม เอฟ ซี ก็ สำหรับวันนี้นะครับไม่มีอะไรมากนะครับ รักกันชอบกันนะครับอย่าลืมนะครับกด Subscribe นะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนกดไลค์กดแชร์นะครับช่องบลบือรักเหรียญให้ผมด้วยนะครับเพราะเราคือนะครับคนที่อยู่ในวงการเดียวกันนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ